คุณธิติคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะก็ต้องถือได้ว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานัก ผู้ฟังรายการแล้วก็แฟนๆรายการที่เราได้มีการอบรมสัมมนาวันนี้ได้ตังค์กันทั่วๆเลยนะ
ครับ ใช่ครับเพราะว่าครับ
มีทั้งหุ้นให้ด้วยนะดิฉันดูอ่ะคุณให้หุ้นโกลด้วยไม่ใช่เหรอสแกนหุ้นกันอ่ะ
ก็มีหุ้นประมาณอยู่มาสัก 5-6 ตัวนะก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน แต่ว่า
มีตัวไหนบ้างนะ
80% มันก็ขึ้นนะครับ
โอ้โหที่เราคุยกันเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่าตอนที
โอ้โห่
สแกนหุ้นกันเนี่ยหลายคนก็กังวลใจนะครับหุ้นจะขึ้นหรือเปล่าตลาดจะดีหรือเปล่านะครับเพราะว่าอย่าลืมว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
เมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยผมก็ยังให้ recommend เป็นสัญญา long นะครับก็มีแนวต้านอยู่ที่
ค่ะ
707 ตอนนี้นะราคาก็ขึ้น future ขึ้นมาที่ 690.2 แล้วครับ
ค่ะ
อันนั้นก็สำหรับคนที่ถือสัญญา
อ๋อ
long นะครับ หรือคนที่เล่นหุ้นนะครับ ที่ไม่ว่าจะอบรมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็
ค่ะ
หาจังหวะในการทำกำไรนะครับ ตามที่แจ้งไป เพราะว่ารูปแบบของ
อืม
pattern เนี่ยที่สอนให้ไปก็ จะมี การแนวทางการทำกำไรให้อยู่แล้วครับ
อืมค่ะค่ะค่ะก็เขาหลายๆท่านเองที่เข้าไปอบรมสัมมนาน่าจะมีอาวุธครบมือในการที่จะดูเรื่องราวของช่องทางการลงทุนไปบ้างนะคะ
ครับใช่ครับถูกต้องครับ
อืม
แล้วก็ย้อนกลับมานิดนึงนะครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับตัวราคาทองคำนะครับ
ค่ะ
สำหรับตัว member นะครับ เมื่อวานเนี่ย member จะได้รับสัญญาณ SMS นะครับ ก็คือให้เข้าถือสัญญา long ที่ 1768
ค่ะ1768ค่ะ
ครับ แล้วก็ให้ขายที่ 1798
ค่ะตอนนี้เท่าไหร่คะ
ตอนนี้ 1793 ครับ
1793โอ้โห
ครับ ก็จะผลตอบแทนเกือบ 20 USD นะครับสำหรับตัวคนที่เทรดทองคำครับ
ขายแพงเนาะ โอ้โห ค่ะสุดยอดเลยนะเนี่ย
ครับก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งอาจจะมีสัญญาณให้เล่นใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะตอนนี้ทองคำก็
อืม
มีการปรับทิศทางเป็นขาขึ้นค่อนข้างชัดเจนนะครับ
อืม
ก็สำหรับท่านไหนที่ไม่ได้เป็น Member SMS นะครับ ก็อาจจะใช้จังหวะที่ราคาทองคำเนี่ยนะครับ ย่อตัวแล้วก็เข้าซื้อนะครับ แล้วก็แต่คนที่เป็น Member SMS เนี่ยเราก็จะมีสัญญาณให้เข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็น ก่อนตลาดปิดวันนี้หรือว่าช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ครับ
ค่ะเพราะว่าราคาทองคำเองเนี่ยค่ะ เท่าที่เราดูแนวต้านนะคะคุณธิติจากข้อมูลต่างๆที่เกิดขึ้นคือ 1,800 ใช่ไหมคะแนวต้านแรกค่ะ
ครับ
วันนี้ก็ทะลุมาถึง 1798เหลืออีก2เหรียญเท่านั้นเองก็เกือบ 1,800 แล้วนะ
ใช่ครับ ก็เป็นแนวทางครับ เพราะว่า
อืม
ต้องอย่าลืมนะครับว่า ถึงแม้เราจะรู้ว่าราคาทองคำทิศทางจะเป็นขาขึ้น แต่ถ้าเราไม่ได้
ค่ะ
จังหวะในการเข้าซื้อเมื่อวานถูกไหมครับ
ค่ะ
เราได้ประมาณ20 USD วันนี้
ว้าได้เยอะมาก
ดังนั้นเราก็ต้องหาจังหวะในการเข้าซื้อที่ถูกต้องนะครับโดยเข้าซื้อโดยการเข้าถือไม่นานมาก
ค่ะ อืมอืมอืมค่ะ
นะครับไม่ใช่ว่าเราบอกว่าเราได้กำไรแต่เราถือเมื่อประมาณ 3-4 วันที่แล้วแน่นอนครับ 3-4 วันที่แล้วเนี่ยการถือระยะเวลาในการถือครองมันก็จะนานอันนี้เราถือแค่ครองแค่1วันกับผลตอบแทน20
ค่ะ แต่ทองคำแท่งสามารถที่จะถือได้เพราะมันแท่งๆใช่ไหมคะ
USD ใช่ครับก็ถือได้ครับตอนนี้ก็ถือได้
ค่ะพวกที่มีทองแท่งอ่ะถือไว้ก่อนนะแต่ติดต้นทุนแพงๆก็ว่ากัน
ครับถือไว้ก่อนครับ อาจจะมีการย่อลงบ้างแต่ในท้ายที่สุดเนี่ยก็ยังต้องขึ้นครับ
ค่ะ อ๋อทองคำก็ยังมองเป็นเทรนด์ขึ้นอยู่นะคะ ค่ะส่วนทางด้าน
ใช่ครับ
ฟิวเจอร์ล่ะคะทางด้านตลาดหุ้นล่ะคะ
ก็ผมรอแนวต้านที่เคยเรียนให้ทราบแต่ตอนต้นนะครับก็คือ707
707 จำได้ติดใจเลยดิฉันนะท่อง
ครับถ้าเกิด
จะถึงเมื่อไหร่บอกได้ไหม
เพราะว่า ตัว member เนี่ยเรามีสัญญาณ ลองให้เข้าเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วรู้สึกจะอยู่ที่
679
679โดยประมาณนะครับ
จำได้หมดเลย
ดังนั้นเราก็รอจังหวะนะครับคนที่อาจจะเข้าสัญญา short ไปเดี๋ยวเราก็ทำแบบเดิมครับเราก็จะเฉลี่ย
ค่ะค่ะ
short ให้สูงขึ้นดังนั้นคุณก็จะได้กำไรทั้งสัญญา
อ๋อ
long แล้วก็สัญญา short ในที่สุดครับ
มันเป็นไงล่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครบเครื่องเรื่องราวของการลงทุนจริงๆนะคะ
ครับ
ค่ะสำหรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่สนใจในเรื่องราวของการอบรมสัมมนารู้ไวทันเกมนะคะกับอาจารย์ธิติ ธาราสุขในวันที่ 19 20 เสาร์อาทิตย์นี้นะคะไม่อาทิตย์นี้อีก2อาทิตย์เผื่อสถานการณ์นะคะ
ครับ ครับ
ให้จองมาด่วนเลยนะคะโทรไปที่เบอร์ 0 086 677 4234 นะคะ
ครับ
0866774234 เพราะว่าในการอบรมสัมมนา 2 วันเต็มๆ ตรงนี้เราจะมีสแกนหุ้นให้กับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่เข้าอบรม เพื่อที่จะเป็นช่องทางการลงทุนในสัปดาห์ต่อไปด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะตรงนี้เองก็
ก็การสแกนหุ้นเนี่ยให้นักลงทุนสแกนกันเองนะครับโดยใช้หลักการ
ค่ะ ไม่ได้สแกนกรรมนะ
<laughs> โดยใช้หลักการที่เราสอนเป็นการสแกนดังนั้น
ค่ะค่ะ
คนที่สแกนไปแล้วในวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
ได้ตังค์กันหมดเลย
แล้วเข้าลงทุนนะครับเงื่อนไขก็จะได้เงินแน่นอนครับเพราะวันนี้ตลาดขึ้นแรงมากนะครับ
ดิฉันแวบๆไปนั่งดูมีอะไรนะหุ้นโกลอ่ะหุ้นไอไฟฟ้า
ครับ
เขาบอกว่าสแกนเสร็จแล้วให้รอซื้อประมาณ 52 75 53 วันนี้ขึ้นมา 55 เลยนะ
ครับใช่ครับ
โอ้โห แล้วมีตัวไหนบ้าง
ก็รูปแบบเขาถ้าเกิดคนที่เรียนมานะครับก็จะ คุณมองกราฟราย1ชั่วโมงปุ๊บนะครับคุณจะรู้ทันทีว่าเป็นเหมือนที่สอนเป๊ะเลยก็คือ
ค่ะ
ขึ้นด้วย pattern B และใน pattern B ก็จะมี sideway คล้ายๆกับ
ค่ะ
pattern C อีกทีหนึ่ง
ค่ะ Pattern A Pattern B Pattern C นะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะ
ใครที่ เรียนจะทราบเลย ครับ ครับ ครับ
ก็บางเหมือนยากนะแต่ถ้าได้ตังค์แล้วมันจะเข้าใจง่ายเลยนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ยากไงก็ตามถ้าได้ตังค์จะง่ายครับ
มันจะสู้เลยอะไรที่มันยากไม่ยากแล้วล่ะนะ ค่ะก็สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่เบอร์
ครับ
086 677 4234 ในการอบรมสัมมนารู้ไวทันเกมที่เกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ 19 ถึง วันที่ 20 พฤศจิกายนนี้เร็วๆนะคะอย่าให้เสียโอกาสที่กำลัง เรื่องราวของการลงทุนในจุดนี้ที่เราจะมีเครื่องไม้เครื่องมือบริหารความเสี่ยงบริหารการลงทุนได้นะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะค่ะแล้วก็อยากสมัครเป็นสมาชิกก็เบอร์เดียวกันนะคะ
ครับ
0866774234 ทำเพื่อให้กับคุณผู้ฟังและพัฒนานักลงทุนไทยให้สามารถต่อสู้ได้กับนักลงทุนจากทั่วโลกด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะคุณธิติตอนนี้เองเราก็เกาะติดสถานการณ์ในเรื่องราวของตลาดหุ้นไปก่อนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ทะลุแน่นะ SET50 707 นะ
ก็ฮิตเป้าที่เกิดตั้งแต่เป็นสัปดาห์ครับก็ถึงแน่นอนครับ
<laughs> เราคุยกันมาโดยตลอดทั้งที่ตลาดหุ้นก็ตกมานะ
ใช่ครับเพราะว่าเรา เขาเรียกว่าถึงแม้ตลาดหุ้นจะดูเหมือนตกแต่ในภาพรวมเนี่ยในเชิงเทคนิคเขายังมีโอกาสขึ้นครับ
ค่ะ นี่เทคนิคเพียวนะไม่ต้องรอน้ำท่วมไม่ต้องรอน้ำแห้งนะก็ได้ตังค์กันแล้ว
ไม่ต้องรอข่าวสารครับใช่ครับ
เราก็ได้ตังค์กันแล้วนะคะค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะคุณธิติคะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะค่ะก็เป็นเรื่อง